สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับพา เอฟ ซี ทุกท่านมาดูนะครับ ข้อมูลเดิมนะครับร้อยบนตัวเดียวนะครับสถิตินะครับ หกรอบนะ ในรอบล่าสุดนี้ที่เราคำนวณได้เก้านะแอดจับคู่ให้ที่เก้าสี่ห้า นะปรากฏว่านะครับ ไม่มาเนาะมันมาเก้าเจ็ดแปดแทนนะครับเนาะเก้าเจ็ดแปดแทนก็หลักร้อยเดินอยู่นะครับ อ่ะยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับ อ่ะ ก็ให้เป็นแนวทางอีกหนึ่งข้อมูลครับเป็นหลักร้อยบนสองตัว ลองเอาสองสูตรนี้นะครับร้อยบนสูตรใหม่กับสูตรเก่ามาเทียบชนกันดูนะครับเพื่อจะได้ตัวนี้ ตัวเด่นนะครับก็มาพิจารณากันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่ คำเตือนนะฮะคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนนะครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังและก็รับชมนะด้วยตัวของท่านเอง นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เลขเด็ดแอดต่อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูล แรกกันนะครับ ข้อมูลแรกกันเลยนะครับ สูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ นะครับ สูตรใหม่นะครับร้อยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับมาดูรอบแรกนะครับคำนวณได้หกกับสาม นะครับผลได้สามห้าสอง สามห้าสอง หลักร้อย เป็นเลขสาม นะครับหลักร้อยเป็นเลขสาม ถัดมาครับ คำนวณได้หกกับสามนะครับผลได้สามกับสอง หลักร้อยเป็นเลขสามครับ เป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมาครับคำนวณได้ห้ากับสองนะครับผลได้สองสี่หก หลักร้อยเป็นเลขสองนะครับ เป็นรอบที่สาม นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้สามกับศูนย์นะครับผลได้สาม สอง สี่ นะครับหลักร้อยเป็นเลขสาม ถัดมาครับคำนวณได้หนึ่งกับแปดนะครับผลได้แปด ห้า สอง หลักร้อยเป็นเลขแปด นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้แปดกับห้านะครับ ผลรางวัลได้แปด หก ห้าเนาะหลักร้อยเป็นเลขแปด ส่วนนี้เป็นหลักร้อยนะครับ ส่วนเลขห้านะครับก็แถมเนาะมันอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยบน นะครับ <laughs> แถมนะครับเนาะ ผ่านไปครับส่วนนี้ก็ ไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับสถิติยี่สิบรอบด้วยกันนะครับสำหรับในวิธีคิดนี้ยี่สิบรอบนะครับ ถัดมาครับคำนวณได้หกกับสามนะครับผมได้สาม ห้า หกนะ หลักร้อยเป็นเลขสาม นะครับ แถมหลักหน่วยบนด้วยเลขหก <laughs> หลังๆมาแถมเนาะมีแต่ของแถมนะครับ เอฟ ซี <laughs> นะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับ มาดูลวดรอบล่าสุดนะครับคำนวณได้เก้ากับหกนะครับผมได้เก้า เจ็ด แปด อ่ะหลักร้อยนะครับเป็นเลขเก้าเนาะ หลักร้อยเป็นเลขเก้านะครับ อ่ะสถิตินะครับ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบด้วยกันย้อนหลังขึ้นไปนะครับยี่สิบรอบนะ เอาไปคำนวณย้อนหลังดูนะครับนะไม่หวงนะครับมาแบ่งปันกัน มาดูวิธีคิดวิธีคำนวณครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับนะวิธีคิดวิธีคำนวณอ่าเราจะบวกตัวเยอะไว้นะครับ จะได้ไม่ลืมเนาะบวกง่ายๆนะครับแปด สามก็เป็นยี่สิบสี่เนาะ อันนี้ก็ได้ศูนย์ อันนี้ก็ได้ศูนย์นะครับ แปดเอ่อสี่ไปบวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดเนาะสี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกหกได้เจ็ดนะครับเจ็ดไปบวกแปดเป็นห้า นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด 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 อ่ะได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสี่ นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่อ่ะได้เจ็ดกับสี่ หลักร้อยนะครับตัวเดียวในรอบนี้ นะครับได้สี่นะครับ เจ็ดกับสี่โทษทีได้เจ็ดกับสี่ นะครับได้เจ็ดกับสี่ นะครับอ่ะ ก็นะครับ ใช้รอบแรกนะครับ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หกแปดนะครับนี่ก็จะเป็น แนวทางครับหลักร้อยตัวสองตัวนะครับสูตรใหม่ นะครับรอบแรกนะครับ ไปดูรอบที่สองนะครับอ่ะอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธีคิดเป็นสูตรเก่านะครับของเรานะครับ ในรอบที่ผ่านมานะครับ เนาะหลักร้อยได้เก้าเนาะ กับผลรางวัลที่ได้นะครับนะผลรางวัลที่ได้ เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปดนะครับ อันนี้ได้เก้า เจ็ด แปด ผิดคาดนะครับนะมันผิดคาด สี่กับห้ามีมานะครับ หลักร้อยนะครับ ที่เก้า ใช้รอบแรกก็มาเลยนะครับเก้า เจ็ด แปดเนาะหลักร้อย พิจารณาดูกันไปนะครับนะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นสถิตินะครับ มาดูในรอบนี้นะครับกับวิธีทำนะครับ จะเขียนให้ตรงนี้เลยนะครับ นำนะครับสองตัวท้ายล่างนะครับมาตั้งเนาะ สองตัวท้ายล่างนะครับก็จะได้แก่นะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็น ไม่ใช่สองนะสี่หกสี่หกเนาะ หกสี่หกอันนี้เอาเจ็ดแปดมาตั้งนะครับนำเจ็ดแปดมาตั้งนะสองตัวท้าย บนนะครับเจ็ดแปดมาตั้งเนาะ ต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยนะครับ แปดสี่สาม ห้าสามสองนะครับ สองแปดศูนย์ หกศูนย์ห้า นะครับใช้สิบบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยบนสี่ครั้ง สามตัวครับหมุนครั้งที่หนึ่งสามอย่างละตัวหนึ่งครั้งแล้วก็นี่นะครับ สามตัวนะครับหมุนครั้งที่สามสามครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบหนึ่งครั้ง บวกห้าคงที่อ่ะขอให้มีตัวชนนะครับ อ่ะมาบวกเป็นตัวเลขนะครับงั้นก็ทดตัวเยอะไว้ก่อน อันนี้ได้ศูนย์เนาะแปดสามสิบหกสิบหกแปดสี่สามสิบสองเนาะเจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าไปบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดไปบวกสี่ได้หนึ่งหนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สอง ร้อยบนตัวเดียวครับในรอบนี้คำนวณมาแล้วนะครับได้สองนะ ไม่มีตัวชนนะครับดังนั้น ทั้งสามสูตรที่ให้เป็นแนวทางไปนะครับ ทั้งสองสูตรนะแต่ได้สามตัวเลขนะก็ ชอบในตำแหน่ง ใดนะครับหนึ่งหก หนึ่งศูนย์ครับหกแปดนะครับนะ มันจะมาในตำแหน่งใดนะครับระหว่างที่ นะครับที่เราได้สอง สามตัวเลขนะครับเจ็ดสี่แล้วก็สอง จะเป็นตัวใดมาในตำแหน่งหลักร้อยนะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับชอบสูตรใหม่หรือสูตรเก่าก็ลองเอาไปพิจารณาดูเป็นแนวทางนะครับนะเพราะว่าสูตรทุกสูตรนะครับมันก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับมันเป็นแค่เพียงสถิติตัวเลขเท่านั้นนะครับอยากให้ทุกท่านนั้นพิจารณานะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับ ไม่ใช่กดออก นะครับก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นเอง นะครับอ่ะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องศูนย์ เลขเด็ดแอดต่อด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับทุกๆท่านโชคดีครับ